อกาสนอนคุกยาวนะครับเป็นปีนะ ดูจากคดีเนี่ย อะไรอะ ฟอเร็กซ์ สาม ดีเนี่ยก็นอนคุกกันยาวหลายปีเลยอะนะมีโอกาสสูงมาก นะคดีพวกนี้เป็นคดีที่เขาเรียกพฤติการร้ายแรง ทำเป็นขบวนการ นะครับเป็นภัยต่อเศรษฐกิจร้ายแรง นะมีผู้เสียหายจำนวนมาก จำนวนเงินมูลค่าสูง เกรงว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานถ้าปล่อยไปก็จะหลบหนีนะครับและอาจจะมีการข่มขู่พยานนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้คนเหล่านี้นั้นไม่ได้รับการประกันตัว ผมเชื่อมั่นเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะโอกาสได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นน้อย นะนอนคุกยาว และก็ฝากไปยังไอ้แม่ทีมทั้งหลายปากดีทั้งหลายเนี่ย ใส่ร้ายผมบ้างข่มขู่ผมบ้างจะแจ้งความกลับบ้างจะฟ้องบ้างข่มขู่ผู้เสียหายว่าแจ้งความเท็จระวังไอ้พวกนี้นะครับจะต้องติดคุกติดตาราง นะครับคดีแบบนี้หาคนมาช่วยเหลือยากครับ นะนักกฎหมายทนายความก็โดดหนีหมดอ่ะเพราะอะไรพยานหลักฐานมันเยอะ มัดแน่นโอกาสจะหลุดคดีก็ลำบากเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาหรือแล้วก็เคยทำคดีกับเป็นทนายจำเลยกับคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ย คดีดังมากเมื่อ สามสี่สิบ ปี นะครับนะคดีประเภทนี้นะครับพอเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็โดนดำเนินคดีนะสังคมรังเกียจโดนยึดอายัดทรัพย์สินนะครับเพื่อนฝูงไม่คบ เงินทองถูกอายัดหมดมันก็จะไม่มีเงินที่จะ มาใช้ในการประกันตัวนะครับนะวันนี้เห็นทนายความของผู้ต้องหาก็บอกแล้วก็คงจะไม่มีเงินประกันตัวต้องไปหยิบยืมเพื่อนฝูงเวลาตกอับ สถานการณ์แบบนี้หยิบยืมเงินคนยากครับ เขามองว่าอะไรไอ้บอสพวกนี้เป็นไงบอดแน่นอนติดคุกแน่เขามองว่าติดคุกแน่ นะครับนะคนแบบนี้ก็หาคนคบยากเพื่อนจะไม่ค่อยมีครับ นะเพื่อนจะไม่ค่อยมีเชื่อผมเนี่ยคนประเภทนี้จะหาเพื่อนยาก เพราะว่าเขาคบเฉพาะตอนมีเงินนะครับเขาบอกว่าอะไรหมาตายเห็บหมากระโดดหนีหมด ผมบอกแล้วไอ้พวกนี้ปากดีทั้งหลายพวกบอสพวกอะไรต่างๆปากดีนะลับหลังเนี่ยด่ากูนะกูรู้นะ พวกมึงหักหลังหมดแล้วผมบอกว่าพวกนี้เดี๋ยวไม่รอดไอ้คนใกล้ตัวพวกบอสพรบอสอะไรต่างๆเนี่ยมันหักหลังพวกมึงหมดแล้ว นะเชื่อพี่เดเถอะเพราะที่กูรู้มาจากตำรวจเนี่ย พวกเดียวกับบอสพอเนี่ยมันหักหลังหมด ให้ข้อมูลกับตำรวจให้ข้อมูลกับทนายให้ข้อมูลกับสายไหมให้ให้ข้อมูลกับพี่เดเนี่ย มันหักหลังหมดแล้วครับ นะคนใกล้ตัวบอสพอบอสอะไรหักหลังหมดเลยครับ มันแปรพักหมดแม่คงแม่ขายมันเปลี่ยนไปให้การไปพบพนักงานสอบสวนหมดแล้วมันทำให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้นเพราะอะไรมันก็เอาไอ้พวกแม่ข่ายคนใกล้ตัวบอสทั้งหลายเนี่ยตอนนี้แม่งหักหลังหมด นะตำรวจเอาเป็นพยานพอเป็นพยานพวกว่าหักหลังพวกมันพวกมันก็ติดคุกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อพี่เดพี่เดบอกแม่งติดคุกก็ติดคุกพี่เดยื่อปากก็ล่วงอีก นะพวกมึงไม่รอดหรอกเชื่อกู กูเคยทำคดีแชร์ลูกโซ่มาก่อนคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยเนี่ยถามทนายน้องๆเนี่ยถามมาทุกคดีติดคุกหมด นะโอกาสจะรอดยากพยานหลักฐานมันเยอะศาลก็เชื่อ หลอกเงินคุณเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะโอ้โหมันจะรอดได้ไงวะ ไล่พวกที่ไปประท้วงหน้าทำเนียบระวังมันจะโดนคดีนะ นะไปประท้วงไปอะไรต่างๆไปยืนหน้าทำนงทำเนียบอย่าตกเป็นเครื่องมือเขานะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพฤติกรรมเนี่ยร้ายแรงนะ นะครับเจ้านายตำรวจจับไปแล้วไอ้พวกนี้ไปประท้วงอีกกลายเป็นพวกกดหมู่หรือเปล่าแทนที่จะประกันได้แม่งไม่ต้องประกันได้ก็ติดคุกไปนู่นสักสิบปี นะครับอ่านะฮะบอสมินรอดไหมไม่รอดนะครับโดนหมดแล้วครับบอสแซมบอสกันเรียบร้อย บทเรียนราคาแพงของดารานักร้องนักแสดงพิธีกรอย่าเห็นแก่เงินจริงไหมครับพี่น้องครับถ้าเห็นแก่เงินมากกว่าความถูกต้องวันนี้ก็ต้องนอนคุก นะครับคนดังๆเน็ตไอดอลทั้งหลายจำไว้นะครับดารานักร้องพิธีกรนะครับถ้าคุณเห็นแก่เงินนะวันหนึ่งคุณต้องนอนคุก นะครับอย่าเห็นแก่เงินครับยังมีนักร้องนักแสดงอีกหลายคนที่เห็นแก่เงินโชว์โฉนดนะครับโชว์บ้านโชว์รถโชว์รวยนะเทาแล้วอย่าอวดจะติดคุกจะติดตาราง นะอย่าคิดว่าโอ้โหกูเป็นดารา เอฟ ซี เยอะ พอ เอฟ ซี รักกูมากกูมีคนติดตามอยู่ สี่ห้า ล้านคนกูก็อาศัยความศรัทธาโกงพี่น้องประชาชนแม่งซะ นะครับนี่เดี๋ยวยังมีพวกพิธีกรรายการต่างๆอีกนะ พิธีกรดังๆเนี่ยที่เอาไอ้พวกแชร์ลูกโซ่เนี่ยไปปั่นไปปั้นในรายการเนี่ยผมว่าแม่งก็มีโอกาสโดนอีกนะ ผมกำลังพิจารณาอยู่นะ พระเพลอต่างๆเนี่ยนะพวกปะเรียนก้งปะเรียนเก้าเจ้าคงเจ้าคุณนะครับ นะไปช่วยกันแบบเชียร์ motivate นะผมก็กำลังดูนะฮะ กำลังดูจะจับไปแจ้งเพิ่มนะ คนเหล่านี้ควรจะโดนข้อหา สนับสนุนไหมเป็นเจ้าคงเจ้าคุณแล้วไปเชียร์โอ้ยรวยข้ามคืนเศรษฐีข้ามคืนต้องดีไอคอน ในพระธรรมพระไตรปิฎกมีหรือเปล่าวะ นะเพื่อนผมก็เป็นพระ นะก็ถามไม่มีแล้วพระไตรปิฎกเขาไม่มีหรอกอยากรวยข้ามคืนอยากเป็นมหาเศรษฐีข้ามคืนต้องดีไอคอนเท่านั้น นะครับนะ นะครับเดี๋ยวก็ดูกันนะครับรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะนะเล่นหลวงเจ๊หรือเปล่านะนะอย่าไปคิดว่าเป็นเจ้าคุณนะ พวกเยอะนะแต่ได้ข่าวมาว่ารวยนะไม่ต้องเสียภาษีนะเป็นเจ้าคุณเนี่ย ผสมภาษีก็รวยมากนะ นะครับร่ำรวยเงินทองเยอะเนี่ยได้มาจากไหนอ่ะเห็นได้ข่าวไปเทศบริษัทขายตรงหลายหลายหลายบริษัทอยู่นะ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูต่อนะครับพวกเจ้าของรายการพิธีกรต่างๆเนี่ย เอาพวกแชร์ลูกโซ่ไปปั่นนะครับโอ้โหรวยร้อยล้านคนนั้นคนนี้ดีต่างๆไปตัดคงตัดคลิป นะครับเดี๋ยวมันต้องถูกดำเนินเพิ่มเพิ่มเติมหรือไม่ นะ พี่เดก็ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็พวกแม่ข่ายครับ พวกที่แม่ข่ายทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องถูกดำเนินคดีออกหมายจับในล็อตถัดไป นะครับใครที่เป็นพวกแม่ข่ายเนี่ย นะครับนะระวังตัวไว้นะอย่าทำเป็นคนหัวหมอนะ ลับหลังมานินทากูนะเดี๋ยวกูจะเอาผู้เสียหายไปร้องจับพวกมึงให้หมด แล้วก็นะผู้เสียหายคนไหนรู้จักแม่ข่ายนะครับ เก็บข้อมูลเก็บแชทเก็บอะไรไว้บ้านช่องไปถ่ายรูปมันไว้ บ้านอยู่ตรงไหนเบอร์โทรอะไรต่างๆแล้วก็มาแจ้งพี่เด เดี๋ยวพี่เดก็จะพาไปแจ้งความเพิ่ม จับมันเข้าคุกซะ บรรดาแม่ข่ายทั้งหลายปากดีทั้งนั้นน่ะแม่นั่นนั่นโค้ดนั่นโค้ดนี่ไอ้พวกที่บนเวทีทั้งหลายเนี่ยพวกมึงต้องติดคุกหมด เพราะฉะนั้น พี่น้องที่เคารพใครเป็นผู้เสียหายน่ะเวลาเราไปนั่งฟังน่ะใครที่มันบอกให้เราเปิดบิลน่ะจำหน้ามันไว้เบอร์โทรศัพท์ถ่ายรูปมันไว้แล้วเอามาบอกพี่เด นะครับมาบอกพี่เดแล้วพี่เดเดี๋ยวจะพาผู้เสียหายไปจับมันเข้าคุกซะ นะพวกนั้นคือพวกที่ร่วมกันหลอกลวงประชาชนนะจำได้ไหมใครที่เป็นคนขึ้นเวทีใครที่เป็นคนชักชวนเราให้เราเสียเงินเสียทองไปไปไปถ่ายรูปไว้ เบอร์โทรศัพท์บ้านตรงไหนไปดูไปถ่ายรูปไว้ก่อนไปถามรปภที่ตอนนี้มันย้ายหนีหรือยัง นะครับเราต้องจับเข้าคุกให้หมดเพราะปล่อยข้างนอกมันเพ่นพ่านเพ่นพ่านเดี๋ยวแม่งก็ไปหลอกอีกอ่ะเดี๋ยวไปเจอหน้าก็เปิดบิลเปิดบิล นะตอนนี้แม่งเปิดตูดแล้วไม่ได้เปิดบิลแล้วนะหนีไปหมดแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นเชื่อพี่เดติดตามรายการพี่เดไว้ตัดคลิปพี่เดไปเผยแพร่นะนะครับบอกเลยครับผู้เสียหายแจ้งความเยอะๆแม่งจะได้ติดคุกนานๆนะครับคนพวกนี้ไม่ได้หรอกปล่อยไว้ไม่ได้ นะเอาให้หนัก นะแล้วก็ใครที่นินทาพี่เดนะลับหลังนะ นะครับนะใส่ร้ายพี่เดนะครับใส่ร้ายผู้เสียหายข่มขู่บอกมา ยัดคุกให้หมด นะครับแล้วก็มีบริษัทขายตรงอื่นๆและบริษัทแชร์ลูกโซ่หรือพวกที่ฉ้อโกงประชาชนนะครับบอกพี่เดนะเดี๋ยวจะพาไปแจ้งความจับให้หมด มีบริษัทไหนยังไงบ้างบอกมานะครับนะผมว่าบริษัทขายตรงที่มีพฤติกรรมแชร์ลูกโซ่แบบนี้ผมว่าแม่งยังมีอีกเยอะเพราะนั้นนะยิ่งจะเป็นดารานักร้องนักแสดงคนดังอะไรต่างๆบอกมาเลยนะครับ นะบอกมาเลยทุกนะนะครับเดี๋ยวจะช่วย รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานก็ นะแถลงข่าวแล้วก็ไปแจ้ง พนักงานสอบสอบสวนตำรวจตำรวจจับกุมให้หมด นะนะครับพวกหากินบนความทุกข์ยากของประชาชนอย่างคดีเนี้ยแชร์ลูกโซ่เนี่ยโอ้โหแม่งหลอกทั้งคนแก่คนเด็กอะไรต่างหมดเนื้อหมดตัวกันหมด นะนะครับนะเพราะนั้นก็ นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้จะมีข้อหาอะไรเพิ่มไหมวันนี้โดนไปแล้วสองดอกหนึ่งฉ้อโกงประชาชนสองพรบคอม ก็คือนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะข้อความต่างๆแม่งโกหกตอแหลทั้งนั้นน่ะ นะเชื่อพี่เดย์ นะมาข่มขู่จะฟ้องคนนั้นฟ้องผู้เสียหายนะมึงโกงเขาแล้วเนี่ยมึงจะมาฟ้องคนนั้นคนนี้เลย นะครับอืมนะฮะ นะครับชัดเจนนะครับเสียงเสริงชัดเจนไหมคนรวยจะหลุดไม่ได้หรอกครับตราบใดพวกพวกผมยังอยู่เนี่ยผมก็จะแหกปากทุกวันให้มันติดคุกสักยี่สิบปี นะครับอืมนะ นะครับนะครับกันยังจับไม่ได้นะครับอืมอ่า อะไรเนี่ยเขาบอกอะไร ลีน่าจังบอกคิดถึงพี่เดย์แล้วจะคิดถึงกูทำไมล่ะเสือกไปแจ้งความจับกู นะครับมีใครบอกเนี่ยพรุ่งนี้ไปคัดค้านการประกันตัวอ่านะครับก็ถ้าใครว่างก็ไปคัดค้านการประกันตัวที่ศาลอาญานะไปเขียนคำร้องคัดค้านประกันตัวหรือใครจะมาหาพี่เดก็ได้เขียนคำร้องให้ การหายไปไหนครับ นะครับนะจุกรู นักการเมืองที่ช่วย บริษัทแชร์ลูกโซ่คือใครก็คนหนึ่งก็คือนายสอ นะครับอยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยตอนนี้พรรคพลังประชารัฐเขากำลังดูว่าจะขับออกจากพรรคหรือไม่ก็คือนายสอเนี่ยเขารู้กันหมดนะนายสอ ตัวเตี้ยๆอ้วนๆนะเวลามีคลิปเสียงก็ เอ ไอ ตลอดนะคิดว่าประชาชนก็กินหญ้านะไม่ใช่หรอกเขากินข้าวแล้วหญ้าเขาไม่กินแล้วเพราะประชาชนไม่ใช่ควายเขารู้ว่านายสอ นะครับแม่จะข่มขู่จะฟ้องคนนั้นคนนี้นะครับมึงฟ้องสักทีอ่ะเมื่อไหร่จะฟ้องเขารอกันเนี่ย ทุกคนก็รอมึงฟ้องอยู่ไม่เห็นฟ้องสักทีแต่ได้ข่าว นะ นะได้ข่าวว่าวันนี้พันตำรวจเอกอะไรนะครับนะนะ นะครับพันตำรวจเอกอะไรประทีปหรืออะไรหรือ จ้ะเขาก็ไปกับคุณกันจอมพลังก็ไปแจ้งความแล้วก็แจ้งความในสอนี่แหละมีข้อความในคลิปบอกเนี่ยไอ้คนนี้เราเป็นคนดันขึ้นมาเป็นรองเลขาสคบ นะมันเดินตามเราต๊อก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 ไอ้แบบนี้มันคือการหมิ่นประมาทดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะ นะครับเขาไปแจ้งความแล้วครับ นะครับนะส่วนคุณอัจฉริยะเมื่อกี้ก็โทรศัพท์มาอัจฉริยะก็ไปร้อง ที่สคบให้ดำเนินการ ยกเลิกการอนุญาต แผนการตลาด ตลาดแบบตรงของบริษัทแชร์ลูกโซ่ อัจฉริยะบอกให้เวลาสี่แปดชั่วโมงพรุ่งนี้บ่ายสามอัจฉริยะจะไปตามดูว่า เพิกถอนใบอนุญาตตลาด แบบตรงหรือไม่ถ้ายังไม่อนุญาตอัจฉริยะเมื่อกี้โทรบอกผมบอกว่าอาจารย์เดี๋ยวผมก็จะไปแจ้ง ท่านรองจรูญเกียรตินะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะเพื่อ ดำเนินคดีกับสคบนะครับเพราะวันนี้เขาตำรวจก็ไปจับ นะบอสพอถึงสคบเลยนะ นะครับโอ้โหหน้าแหกเลยวันนี้ หน้าซีดเลยนะครับโอ้โหหมดแล้วหมดราศีเวลาคนเราแม่งใกล้ติดคุกเนี่ย ราศีบอสแม่งจากบอสกลายเป็นแมวเลย นะลำบากครับติดคุกอย่างเดียวเชื่อพี่เด พี่เดบอกใครติดคุกแม่งติดทุกรายไม่รอด จุกรู จุกรู นะไม่รอดครับ นะอ่าบอสกันจะหนีไหมครับ ก็ไม่รู้ตอนนี้เขาไม่อยู่บ้านไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ช่องทางธรรมชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถอนรากถอนโคนเลยครับ เอฟ ซี อาจารย์เดย์ครับ วันนี้ดูเดือดมากครับ เทวดาจะโดนนะเทวดาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะตะกี้ผมได้คุยกับนักการเมืองเขาบอกว่ามีการ เอ่อเรียกเงินเรียกทองเนี่ยจากไอ้บริษัทแชร์ลูกโซ่เนี่ยแล้วเขาบอกว่าคนของนักการเมือง นะที่ใหญ่กว่ารัฐมนตรีเราก็ไม่รู้ว่าแม่งเป็นใครเขาบอกว่าให้แม่ของบอสคนหนึ่งถือหุ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท เราลงไปดูดิมีคนที่ใครที่ถือหุ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะของบริษัทเนี่ยแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับตอนนี้ตายหาไม่มีใครกล้าช่วยหรอกวันนี้ธเนศวงศาเนี่ยธเนศวงศาเนี่ยนะปรมาจารย์ลูกพี่ลูกพี่ของบอสพอลเนี่ยสนิทกับผมนะธเนศเนี่ยเป็น เอฟ ซี ทนายขายทุกข์เขาเป็นเจ้าพ่อขายตรง นะเมื่อเช้านี้ทนายตั้มแฉ แล้วก็เสร็จแล้วคุณสรยุทธ์ก็พูดถึงธเนศ นะครับผมก็เลยโทรหาธเนศนะธเนศวงศาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อในวงการขายตรงในวงการขายตรงต้องรู้จักเขา นะครับบอสบอสพอเนี่ยคือลูกศิษย์ นะของคุณธเนศคุณธเนศเนี่ยเป็นคนที่เก่งเรื่องขายตรง นะอยู่กับนะ บอสธเนศมาเป็นเวลาเจ็ดปีนะเพราะนั้นบอสพอก็ต้องสนิทกับคุณธเนศเจ็ดปีเรียนรู้วิชาต่างๆอย่างดี หลังจากนั้นก็มาเปิดบริษัทดิไอคอนเนี่ยนะครับนะครับนะนะครับแต่ว่าคุณธเนศเขาก็เล่าให้ผมฟังทั้งตอนเช้าตอนเย็นว่านะตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทไอคอน ดิไอคอนนะฮะเขาบอกว่าไอไอพรมันทำเหมือนไอพอไอพอมันทำทำมันเอง นะครับก็ว่ากันไปครับ นะครับนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะคุณธเนศก็ดังอยู่บริษัทเจอเน็ต นะเจอเน็ตนะครับแต่ตอนนี้เขาหยุดกิจการแล้วเมียก็เป็นดาราเป็นนางเอกเจ้าของร้านอาหารอยู่ที่ซอยวัชรพลนะ นะอ่านะครับถามว่าคุณกันโดนไหมครับโดนครับแต่ว่ายังจับตัวไม่ได้นะ นะครับไม่รู้ไปไหนนะ นะบอสกันหนีจริงไหมไม่ทราบหรอกแต่ตำรวจยังไม่เจอตัวเขาอาจจะยังไม่ได้กลับบ้านนะ อ่า นะครับธเนศขายคอร์ส หา downline ให้ตัวเองอ๋อนะครับอันนี้ผมไม่ทราบนะผมไม่รู้ว่าแต่เขาเป็น เอฟ ซี พี่เดเขาก็เอาไวน์มาให้บ่อย นะอ่าใครเอาไวน์มาพี่เดก็จะจำหน้าได้อ๋อ คนนี้ก็เรียก เออรักเธอก็ต้องมีของฝากนะครับนะครับสุดยอดเยี่ยมครับ นะครับจุกรู มีสิทธิ์ได้ประกันไหมผมว่าไม่ได้หรอกครับ เมียกันจะโดนไหมก็เดี๋ยวอาจจะงวดต่อไปนะใครมีพยานหลักฐานว่าคนไหนเกี่ยวข้องอะไรก็ส่งมาให้พี่เด แวะมาหาพี่เดเดี๋ยวพี่เดก็ทำหนังสือแล้วก็แจ้งความไปยังตำรวจนะครับตอนนี้ตำรวจก็อารมณ์ดีขึ้นนะครับหลังจากทำงานสำเร็จนะครับอ่านะฮะ ผู้เสียหายต่างจังหวัดก็ไปแจ้งได้นะครับแจ้งในต่างจังหวัดนะครับตอนนี้มีการออกหมายจับแล้วพี่น้องประชาชนหกแสนคนเนี่ย ที่โดนหลอกโดนโกงก็แจ้งความต่างจังหวัดก็ได้ออนไลน์ก็ได้หรือจะมาที่ปคบก็ได้ครับรีบไปแจ้งนะครับ รีบไปแจ้งนะครับนะนะครับนะแล้วก็จำด้วยรหัสเราเท่าไหร่เสียเงินโอนเงินเมื่อไหร่อะไรต่างๆนะครับจุกรูหกแสนคนนะครับ นะอ่านะครับบอสกันไปไหนครับจุกรูสวัสดีครับ แบบมีลูกคอหน่อยครับจุกรูเทวดาจะโดนจับไหมหลักฐานต้องไปถึง นะมันต้องมีนะครับหลักฐานรับเงินรับทองหมื่นล้านรับยังไงกูก็งงเหมือนกันแต่เห็นสายไหมต้องรอดเขาว่าเขามีหลักฐานก็ว่ากันไปฮะ นักการเมืองอะไรต่างๆที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสกปรก นะช่วยเหลือแชร์ลูกโซ่นะเดี๋ยวพวกมึงก็ติดคุกหมด นักการเมืองสีเทาก็เยอะ ผมถึงบอกว่าผมไม่อยากเล่นการเมืองไงเนี่ยอยากเป็นอย่างเงี้ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นวิทยากรเป็นอาจารย์สอนหนังสือดีกว่า นะครับเอ่ออยากให้จับให้หมด นะครับเอ่อนะครับอืม นะบอสกันน่าจะอยู่บ้านนายพลหรือเปล่านะครับเอ่อนะครับจุกรู ว่ากันไปครับอืม เออนะครับ นะครับจัดการหลวงเจ้ด้วยครับพี่เดอ๋อนะครับเดี๋ยวรอจังหวะนะรอจังหวะนะ บ้านเมืองแย่จังคนดังๆรวยๆอยู่ในคุกหมด นะบอสวอจะโดนจับไหมอ่าเดี๋ยวเราก็ดูครับรอดูก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับนะครับนะอ่า นะครับสบายๆนะครับ ท่านเจ้าคุณจะโดนไหมอ่าหลวงเจ๊อ่าเดี๋ยวนะครับ อยากให้จัดไหมนะพี่เดนมันไม่ชอบขัดใจ เอฟ ซี อ่ะ ถ้าจะให้จัดหลวงเจ๊ก็เดี๋ยวก็รอดูรวบรวมหลักฐานนะ นะ จะถลกจีวรเลยไงอ่านะครับ